แล้วก็1โอเค สวัสดีทุกท่านที่เข้าสู่ VR Channel นะครับ วันนี้เป็นคลิปพิเศษที่เราจะมาเปิดไอ้นี่กันครับสำหรับเพื่อนๆทุกท่านคงจะรู้อยู่แล้ว ในวงการการ์ดเกมนะครับ นี่ครับ Box V CP03 หรือเปล่าใช่ครับ Box V CP03 เอาละครับมาเปิดกันเลยครับว่าเราจะได้อะไร มาเปิดกันเลยนะครับว่าเราจะได้อะไร มาเปิดกัน โอเค เรามาเปิดกันเลยครับ ว่าเราจะได้อะไรกันในบล็อกนี้ โอเค อันนี้ตัดทิ้งไป ปึ๊บ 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 ตัดด้านข้าง ตัดด้านข้าง แล้วก็ตัดด้านข้าง เริ่มจากนี่ครับ ของแถมที่เขาให้มา ของแถม มาดูกันว่าของแถมเขาให้อะไรมาบ้าง
อัน SQ Pack เขาบอกว่าถ้าเป็นฟาตันมันจะได้ห้าอย่าง อันนี้ก็คือสุ่มมาเลย
ได้ โปรเทคของชินโก มานิจาวายุคุกิของนุบาทามะ อสูรมังกรนินจาคาบุกิคองโก อันนี้นินจาปีศาจโอซุซุระ สัตว์นินจาโทบิฮิโกะ แล้วก็ตัวเริ่มของ นุบาทามะครับ สัตว์มังกรนินจามากสึวิน
โอ้โห
แถมมีเซตของที่ให้มา ก็ถือซะว่าเป็นนุบาทามะที่แถมให้มา เอาละครับ เรามาเปิดซองจริงกันครับ เอาล่ะ เปิดอันแรก นะ
ดีอืม
เคลียร์ตรงนี้
นี่ซ้ายหรือขวา เออไม่ได้ตัด
จากซ้ายก่อน จากซ้ายก่อน เราจะเปิดแบบนี้ให้ลุ้นกันนะครับ
VR มันเหมือนของกล่องที่แล้วแต่ว่าคุณภาพน้อยเนี่ยมาเป็นนี่เลยดูดิ
มาดูกันครับ นี่ครับ มากาสึสตอร์ม ได้มากาสึบาทามะ โอราเคิลแทงเมกัส
มันเหมือน VR ของสองกล่องก่อน
ใช่ มันเหมือนกับไอ้นั่น แล้วก็นารุคาบิ
VR เก่ามัน ฟอยล์หรือว่าไง
VR เก่ามันก็สวยอยู่ แต่ไม่ค่อยมาก
ไม่ค่อยเท่าอันนี้หรอก
กว่าแต่
สวยกว่า ไม่ผมไม่มีของเก่าไม่ได้เปิด ออนไลน์
ผมจะแนะนำอยากได้อยู่ในสตูดิโอ โอเค อันนี้ออกมาแค่3ออกเหลืออีก1จะเจอปั๊มทองสักใบไหมมาดูกัน ใบแรกของโกพาลาดิน
มีทองก็เลยไม่เอาเพชรเนี่ยแหละ
โมนาแต่แค่
นี่ไง
ของรอยัลพาลาดินที่อยากได้ครับ ที่คนส่วนใหญ่เขาอยากได้กัน ใบที่3ของนุบาทามะเป็นดอพีจี ใบสุดท้าย รอยัลพาลาดิน อัศวินอัจฉริยะเอบริส ต่อไปเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ เปิดมา อันแรก ของโกพาลาดินเลเวนแฮร์เอเซล เลเวนแฮร์เอเซลอันที่สอง จากโอลคทิงแทงวิทีเดวิชลูลุใบที่สามจากนารุคามิใบที่สี่โกพาลาดินเอ้ยเสียงผิด โอเคต่อไปมาเปิดอันที่สี่กันนะครับ ว่าจะได้อะไร ชึบ อันที่สี่ อู้นารุคามิเดโทนิกดิวดราก้อน แล้วก็
เหลืออยู่ใบเดียวนะ
ได้ครับ Dream Tensor อันที่สามมังกรนินจาบอยมาสเตอร์ ของนุบายทามาแล้วใบสุดท้ายคือ ของนารุคามิครับ Dusty Plasma Dragon
เฮ้ยอันนี้สวยมาก
มาเปิดซองอันที่ห้ากันนะครับ ว่าจะได้อะไร ใบแรกมาจากอู้โอราเคิลทิงแทงเพนทากอนเมกัส สกิลดีครับ ต่อมา คุไอคุรุกิกองโกจากนุบาธามะหรือเปล่าคุจิกิริคองโกอ๋อโอเคใบสาม อันนี้จากแคนนุบาธามะสัตว์นินจาเอเตคอน ดูไปเหมือนกับไอ้นั่นเป๊ะเลยเหมือนกับอานอนในเรื่องหงอคงเป๊ะ
อ่า
ใบสุดท้าย มานิจาใต้เงาจันทร์ซากุระฟูบุกิของนุบาธามะครับนุบาน่าจะเยอะเนี่ยมาเยอะกว่าอันอื่นเลย แต่เอาเป็นว่ามาดูอันต่อไปกันครับ
อันอื่นมันมีออกหมดแล้วไงก็ยิงบาร์อะไรไม่ออกอันนี้ก็น่าจะเยอะกว่าชาวบ้านเขา
เปิดมาไป อันแรกอู้ อัศวินหมาป่าสีเงินเกาโมแบบ อะไรวะแบบนี้ครับ
เออปกติอย่างนี้ การ์ดภาคนี้ตัวอักษรเล็กมาก อ่านไม่ออก
แล้วก็ไอหงอคงอีกแล้วแล้วก็ไปสุดท้าย บาวิชโลโลของโอราเคิลติงแทง โอเคต่อมาเราดูกันว่าจะได้แคนอะไรสักอย่างไหมผมว่านุบาธามะกับ โอราเคิลแถมเยอะมากเลย ไปต่อมา อู้โกอีกแล้ว ออราเคิลอีกแล้วนุบาอีกแล้วแล้วก็ ยังเป็นตกเป็นของนุบาธามะครับ ตอนนี้นุบาธามะเยอะกว่าเพื่อนเลยครับ เอาละครับมาดูอันต่อไปว่าจะได้ไหม เปิดมาใบแรกครับ
อ่า
อู้เดทูนิกสติงเกอร์นารุคามิ อีกแล้วครับนุบาธามะ แล้วก็นุบาธามะ แล้วก็โกพาลาดิน แต่ผมว่านุบาเยอะเป็นพิเศษ ต่อมาครับ มาใบแรก อู้นี่ไงครับรอยัลพาลาดินอัศวินแห่งความภักดีเบดีเวีย รีเพนเตอร์มา
VR ใช่ SP อ่ะ
เกิลแล้วก็วิสไม่น่าใช่ SP มันเป็นแบบ อันมันเป็นธรรมดานี่แหละแต่เป็นธรรมดาที่แบบหายากมากเพราะรอยัลมันมีแค่ไม่กี่ใบแต่ นุบาทามาหรอก
ใช่ใช่ ดูที่กล่องดิเขาให้แคนหนึ่งกี่ใบ
เยอะ เยอะ
รู้สึกว่าเรทการสุ่มมันต่อดูที่ใบทำ
ถ้าดูแล้ว เพราะรอยัลมีคนสั่งจองเยอะมาก
ที่ใบระเบิด
ใบแรก ครับเดไซ
ไม่กี่สักหนึ่ง คอนเสิร์ต ใช่สุดท้ายไม่ใช่เกรดสี่นี่ซ้ำ
รู้นะ รู้ โอเคแล้วก็หมดแถบแรกนะครับแถบต่อมา
เออจริง
ฝั่งขวา
เดี๋ยวนะนี่อยู่ซ้าย
เปิดนั้น
นี่ VR อยู่ซ้ายหมดเลย
อยู่ใบเดียว SP อยู่ใบเดียวในฝั่งซ้ายมาดูฝั่งขวาจะเจอสักใบ
VR อยู่ซ้ายหมด
แล้วดากอนิกไคเซอร์เวอร์มิเทีย
นั่น
แล้วก็หงอคงอีกแล้วแล้ว อัศวินแห่งดาบต้นแบบ ลูเซียส รอยัลพาลาดิน ของนุบายเยอะมาก รับเยอะเกินไป ต่อมานะครับเรามาดูของ เอาเป็นว่าดูบล็อกไม่ใช่บล็อกสีต้องบอกว่าดูอันต่อมาครับ เปิดมาใบแรก Dragonic Death Scythe แบบ SP ครับ Wonder Excel
ใบ SP ว่ะ
Demolition มี SP 2ใบคือเกาโมกับ Dragonic Death Scythe แล้วใบสุดท้ายคือ
มันมีมากกว่านั้นนะ
ย่อ ก็ตอนนี้เจอแค่2ใบเพราะยังเปิดไม่หมดมาดูซิว่าถ้าเปิดหมดจะเจอแค่4ใบ
เฮ้ยระวังพัดกาเข้ามานะ
ใจจริงอยากให้ได้อัศวินแห่ง อัศวินต่อจากอัศวินแห่งความภักดีเวดีเวียมากกว่าอัศวินแห่งมิตรภาพเค
VR S VR ที่ไม่นั่นน่ะ นี่นะ
อันนี้ของนารุ ของนารุแล้วก็ของนารุนารุเยอะจัง
นั้นสวยมากช็อตนี้
มาดูต่อไปกันนะครับว่าจะได้ไอ้นั่นไหม ถ้าจะจัดรอยัลก็ต้องได้ใบนั้นซึ่ง มาดูกันครับว่าเราจะได้ไหม เปิดมาใบแรก อู้เดสโทนิกสติงเกอร์ดากอนแบบ SP อีกแล้วใบที่3พาลูมิเดส แล้วก็โกพาลาดิน แล้วก็ลูเซียสของรอยัลพาลาดิน เป็นตัวเพิ่ม wave ที่ดีครับ เพิ่ม wave ดีเท่าโกพาลาดินเลย ต่อไปมาดูอีกอันว่าจะเจอไหม มากัสึอีกแล้ว โฮเอล โก แล้วก็ ไอ้นี่อีกแล้ว วอยมาสเตอร์ของนุบาทามะ เยอะเกินไปแล้ว ต่อไป มาดูกัน ใบแรกเอาจากล่างสุดบ้างนะครับ นุบาทามะ นารุคามิ และก็นุบาทามะ และก็โอโอราเคิลทิงแทง ก็แถมให้น้อยมากเลยนะเนี่ยมาดูอันต่อไปครับ แถมน้อยเกินไปแล้ว อันนี้หนึ่ง อู้ดอพีจี สามและใบสุดท้าย รอย่อพาลาดิน โมนาแซงโทรี่แทบแถมมาแค่ใบเดียว สุดยอด สุดยอดเลย แต่นารุกับ อะไรวะกับนุบาแถมโคตรหนาเลย ต่อมา อู้นี่ไงครับเจอแล้วอัศวินแห่งมิตรภาพเคในที่สุดเขาก็แถมมาสักที นารุ นุบา แล้วก็นารุขอให้เขาแถมมาอีกนะครับในอีก2บล็อกในอีก2อันสุดท้ายนี้ ขอให้เขาแถมมา
มันไม่น่าจะมีแล้วล่ะ
จะเจอไหมสักใบหนึ่งอีกสักใบหนึ่งเพื่อเปิดเกมเกาโม
เออจบนะ
ให้เจอ อีกแล้ว แล้วก็ไอ้นี่อีกอันสุดท้ายจะเจอ KFC สักใบไหมหรือ
ไม่น่า
K หรือแซงโทรี่อัลเฟรด
จบแล้ว
เปิดมาครับ ใบแรกอิเล็กทรอนิกส์พลาดไปแล้ว1เหลืออีก 3ใบที่2พลาดไปแล้ว2เหลืออีก2อีก2ใบจะเจอไหม
จบแล้วล่ะ
พลาดหนึ่งเหลือไปครับ โอ้ ทำไมเยอะจัง
เขาให้เวอร์มิเลียนกี่ใบอ่ะหนึ่งบล็อก
เวอร์มิเลียนหรอไม่แน่ใจแต่อันนี้มี1
สองขึ้นแน่
แต่นี่คือสิ่งที่เขาให้เรานะครับให้อัศวินแห่งมิตรภาพเคใบเดียวแต่ให้เบดีเวีย2แล้วถ้า
ๆอาจริง
เคตกจำจะเล่นยังไงวะเนี่ย
เออ อืม
แต่โกให้โคตรเยอะเลย
ตอนนี้มีแผนเอส
นุบาก็ให้เยอะ โกนุบา
แต่
อันนี้เรียกแทนอะไรวะนารุแล้วก็โอลาโคตรเยอะเลยแต่ กับ ผลกลับกลายเป็นว่าให้โคตรเยอะสี่อันนี้ให้โคตรเยอะเลยแต่ผลกลับกลายว่ารอยัลให้แค่นี้ครับโมนาดใบเดียวเบดีเวีย2ใบ แล้วก็แถมเคมาให้อีกใบเดียว สุดยอด แล้วสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าหากว่าใครอยากชมอะไรต่อก็สามารถคอมเมนต์มาหาเราได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับคลิปนี้ด้วยนะครับ ขอสวัสดีทุกท่านและกับสวัสดีนะครับ